เจ้า อันนี้นะเจ้า สวัสดีเจ้าทุกคน ตอนนี้ก็เป็นอาหารเช้านะเจ้า เรามาดูว่ามีหยังของ พวกที่เป็นอาหารพวกที่เป็นของหวานนะเจ้า ที่จะเป็นพวกผลไม้ป่า คือเขาผลิตเองเลย เก็บเองเลย แล้วเป็นของประเทศนี้โดยตรงนะเจ้า พวกจะเป็นแยมต่างๆ บลูเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่ แอปเปิล สตรอเบอรี่ ราสเบอร์รี่ อะหยังต่างๆอะ หรือพวกรูบับ หรือพวกส้มอะหยังนี้นะ แต่ส้มนี่บ่ได้ผลิตเอง <laughs> ปลูกบ่ได้เจ้า นี่ก็จะเป็นพวกที่เป็นพวกแลคโตสอะหยังต่างๆนะเจ้า แล้วก็นี่จะเป็นธัญพืชอะหยังจากธรรมชาติอะหยัง แล้วก็จะมีแบบพวกที่เป็นพวกอบแห้งอะหยังทั้งหลายนะเจ้าเนี่ย ซีรงซีเรียลทั้งหลาย แล้วก็เขาผลิตเองทั้งนั้นนะเจ้า พวกนี้หันปะ ที่เป็นน้ำผลไม้ป่าที่คนไทยมาเก็บอะ ก็คือมาจากเนี่ย คนฟินเขาก็เอามาทั้งส่งออกแล้วก็ทั้งของในประเทศตวยนะเจ้า ผลิตเป็นอาหาร เป็นน้ำผลไม้ เป็นสมูทตี้ เป็นอะหยังเนี่ยนะ ตรงเนี้ย เห็นปะ สีสวยเชียว แล้วนี่ก็เฮาก็สามารถกดได้นะเจ้า ว่าเฮาจะเอาน้ำอะหยังอะหยังเนี่ย มันจะมีบอก จะเป็นกาแฟอย่างเงี้ย นี่นะเจ้า แล้วก็อันขนมปัง ก็มีครัวซองนะเจ้า แล้วก็เฮาก็เลือกเอานะเจ้า ว่าเฮาจะเลือกเป็นแบบไหน นี่ นี่ก็จะเป็นครัวซอง นี่ก็จะเป็นพวกชีส พวกแฮมอะหยังต่างๆนะเจ้า นี่จะเป็นตุรกีชีส ตุรกีแฮม อันนั้นจะเป็นแฮม อันนี้เป็นไก่ ชีส เป็นครีมนะเจ้า มาการีน บัตเตอร์ อะหยังต่างๆ <coughs> นี่ก็จะเป็นผล นี่นะเจ้า จุดสำคัญของประเทศแถบนอร์ดิกอะ จะมีแซลมอนนะเจ้า แล้วเป็นแซลมอนที่เป็นแซลมอนสดนะเจ้า แล้วก็เขาจะมีพวกของดองเนาะ ฝรั่งเนาะ ของดองก็เนี่ย โดยเฉพาะแตงกวาดองเนี่ย อร่อยนะเจ้า แอปเปิลชอบแตงกวาดอง <laughs> บ้านเฮามันก็จะมีดองหลายอย่างเนาะ ถามว่าพวกของดองเนี่ย มันจะเหมือนกับของตี้บ้านเฮาเปล่า มีสามรส เปรี้ยว เค็ม หวาน มั่นใจ๋นะเจ้าว่าผักตี้นี่บ่ว่าจะเป๋น หรือเป๋นอาหารตี้เป๋นเนื้อ เป๋นอะหยังต่างๆ นะเจ้า เขาจะบ่มีใส่สาร บ่มีเร่งสารแดงอะหยังนะเจ้า แล้วก็พวกผักต่างๆ นะเจ้า เขาปลูกเอง เกษตรกรตี้เขาปลูกเองเนี่ย เขาจะเป๋นแบบออร์แกนิกเลยนะเจ้า จะบ่มีแบบสารพิษอะหยังเลย แล้วจะเป๋นอะหยังตี้แบบมันอร่อย มันปลอดภัยนะเจ้า โดยเฉพาะตี้เป๋นออร์แกนิก ออร์แกนิกอะหยังต่างๆ เนี่ย แต่บางอย่างเขาก็อิมพอร์ตเข้ามา เพราะว่าเขาก็บ่สามารถจะปลูกเองได้ เพราะว่ามันหนาวนะเจ้า อันนี้เนี่ยเจ้าจะเป๋นของตี้ดังมากเลยของฟินแลนด์
Correct.
นี่ก็เป๋นแพนเค้กเล็กๆ นะเจ้า เมเปิลไซรัป นี่ก็จะเป๋นนี่ ไข่ อาหารนี่ก็จะเป๋น นี่นะเจ้า มันฝรั่งทอด มะเขือเทศนะเจ้า มะเขือเทศย่าง มะเขือเทศ ฟาลาเฟลนะเจ้า ก็จะมีซอส น้ำจิ้ม อันนี้จะเป๋นมัสตาร์ดกับเคทชุปนะเจ้า ถั่วนะเจ้านี่ อันนี้จะเป๋นผัก ผัดผักรวม หลายผักรวมกั๋นเลย แล้วก็นี่จะเป๋นเห็ด เห็ดนะเจ้า ผัดเห็ดนะเจ้า นี่ก็จะเป๋นสไตล์ทั่วไป นี่เป๋นเบคอนนะเจ้า นี่ก็ไส้กรอก แล้วนี่เขาก็จะใจ๊เป๋นไข่ นี่หันปะ ปามไข่ ออมเล็ตนะเจ้า นี่ นี่ก็จะเป๋นอันนี้นะเจ้า บ้านเฮา เฮากิ๋นข้าวต้มเนาะ บ้านเขาก็จะเป๋นแบบ เป๋นโอ๊ตมีลนะเจ้า สตีล ข้าวโอ๊ตนี่มีประโยชน์นะเจ้า อันนี้ก็จะเป๋นไข่ นี่หันปะ ไข่ดาว นี่นะเจ้า นี่นะเจ้า หมอกอี้ก่อนนะเจ้า หื้อเปิ้นกิ๋นข้าวก่อน ขอบคุณนะเจ้าตี้ฮับชมนะเจ้า สวัสดีเจ้า